กิจกรรมวันเสาร์ของเราเหมือนเคยก็ ทำกับข้าว <laughs> ตอนเช้าก่อน <laughs> อาหารเช้าวันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กนั่นเอง อะไรที่แบบว่าง่ายๆ ง่ายที่สุด ช็อกโกแลตแพนเค้ก แบบนี้เลยนะคะ ก็คือต้องแบบว่าให้เขากินข้าวกินน้ำอะไรให้มันเสร็จก่อน <laughs> จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับแม่ เมื่อคืนลืมเช็คสภาพอากาศนะคะ เห็นเขาบอกว่า ไม่ใช่เห็นเขาบอกว่า แต่ว่าตื่นขึ้นมานี่คือหิมะตก ประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วนะ คือเยอะมาก เนี่ยดูสภาพอากาศข้างนอกสิคะ แบบไม่ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย คือทำงานเหนื่อยแล้วก็คือนอนเลย นอนยาว จากที่บ้านไปถึงที่สตูดิโอก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะ วันนี้เราก็ <laughs> สายตามเคย จากสตูดิโอ อ่า เริ่ม สิบโมงสิบห้า แต่ว่าเราออกบ้าน สิบโมงตรงเป๊ะ
ไม่รู้ว่าจะมีพายุเข้านะคะ ดูสิคะ แบบหนามากเลยอะ คือน่าจะประมาณสาม สามนิ้วได้ <laughs> ไม่ได้ น่าจะ น่าจะห้าถึงแปดนิ้วเลยนะ โอ้ ต้องล้างรถอีก สภาพรถ Oh my goodness Rocky no come on Oh my goodness ภาพนะคะ
Help you, Mommy.
No no Hey, get in the car.
You just wipe off the snow on it.
Check your boo. <laughs> คือ เวลาหิมะตก ออกเลยอ่ะ ตำรวจเรียกนะคะ อุ้ย สายแน่นอน
จะไม่ให้สายได้ไงคะ กว่าจะขึ้นรถได้ดูสิ
สรุปมาถึงแล้วแต่ว่า class cancel นะคะ โอเคค่ะ ก็คือพาลูกไปเต้นแล้วก็อ่า <laughs> มันเป็นหิมะตกนะคะ ก็เลยอ่าเปลี่ยนแผนนะคะ เป็นแผนวันนี้มาตามหาขนมครกของ Trader Joe's ที่กำลังฮิตในอเมริกาตอนนี้ เสร็จไปเลยค่ะ
เลยค่ะ
เสร็จไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
คือรัฐที่เราอยู่ก็จะเป็นรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ คือ อ่า คือร้านค้ามันเยอะมาก ก็คือมันใกล้ๆนิวยอร์กอะ มันก็เลยที่ขนส่งมัน มันเยอะเหมือนกัน ขับรถออกจากนิวยอร์กมาประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึง ถึงแล้วอะที่เราอยู่ นี่เรามาถึงแล้ว จริงๆแล้ว store นี้ไม่เคยมานะ ร้านนี้ไม่เคยมาเลย ไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน แล้วก็คิดว่าขนมครกมันน่าจะเป็น frozen แล้วก็เดินไปหาของ frozen ก่อนเลย <laughs> สุ่มนะคะ เดินสุ่มดูสิ ของกินเยอะมาก ของเอเชีย ของขนมจีบซาลาเปาอะไรมีหมดเลยอะ นี่อันนี้จะเป็นพวกของแช่แข็งนะ ของแช่แข็งนี่น่าจะเป็นอ่าโซน breakfast อุ้ยเมื่อกี้มีเกี๊ยวด้วยนะคะ นี่เจอขนมขนมจีบหมูในราคา สาม บาท สามเหรียญเก้าสิบเก้า มีปอเปี๊ยะด้วยนะ แต่ว่าปอเปี๊ยะเราจะทำเอง ขนมจีบพอพอพอกินได้เพราะว่าเราทำไม่เป็น นี่ต่อไปก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวทอด นี่ได้เลยนะ ห้าบาท ห้าเหรียญเก้า ห้าเหรียญ ห้าเหรียญห้าสิบอะ ห้าเหรียญสี่สิบเก้า คือราคาได้เลยอะใช้ได้ นี่เท่าที่เดินมายังไม่เห็นขนมครกเลยนะ อุ๊ย อันนี้มีเขาเรียก Orange Chicken ในราคา สามเหรียญ สามเหรียญครึ่งอะ เดินมายังไม่เจอเลยนะ เดินมั่วมากเลย น่าจะมันจะเป็นของหวานหรือเปล่า กว่าจะเห็นขนมครกนี่ <laughs> ได้อย่างอื่น ได้อย่างอื่นไปเยอะ ไปเยอะกว่าสงสัยจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
Margarine.
ไอศครีมโมจิ ชาเขียว ลูกๆกินไม่เป็นนะ แต่ว่าแม่ชอบ เดินต่อเลยค่ะ นี่ยังไม่เจออีกนะขนมครก อันนี้ใช่หรือเปล่า อ้าวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นทาร์ตไข่นะ
Those.
Alright. สรุปถามพนักงานอุ๊ยถามพนักงานพนักงานบอก <laughs> ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มี เอ่อเขาเลิกเขาเลิกเอามาขายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราเดินดูต่อ
สรุปมันมีปัญหาเรื่องการขนส่งหรือการ holding นะคะ พนักงานบอกไม่ไม่หมายถึงว่าสาขาเนี้ยมันไม่มีแล้ว แต่ว่า
I got seven stickers.
<laughs> คง คงไม่ไปแล้ว <laughs> คงไม่ตามหาแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะลองไปร้าน
ทำกินเองดีกว่า คืออยากตามกระแสกับเขานะไปร้านเอเชียต่อ
โอเค
เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะ ร้านเอเชียนี่คือใหญ่มาก วันเดียวไปให้ครบเลยนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ต่อคลิปหน้านะคะ ร้านเอเชีย ขอบคุณค่ะ
What is that?
You want this? It's durian.
What is that? Durian? What is durian?
Yeah.
Ow.